สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับป๋าต้นกันอีกแล้วนะครับ วิเคราะห์บอลบอลสเต็ปในประจำวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับ แต่ถึงแม้ว่าป๋าต้นจะบอกว่าเป็นบอลสเต็ปนะครับ แต่ก็อยากแนะนำให้แยกเต็งแยกเดี่ยวอยู่ดีนะครับสำหรับฟุตบอลที่หยิบยกมาในวันนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 6 คู่นะครับ ก็จะมีอยู่หลายลีกนะครับ ก็จะมีทีมไหนที่น่าเชียร์น่าสนใจกันบ้างเนี่ยสามารถตามไปรับชมรับฟังในคลิปกันได้เลยครับ ส่วนผลงานในกลุ่ม VP เมื่อวานนะครับก็ต้องยกความดีความชอบให้กับพี่บูนะครับแล้วก็พ่อมดนะครับที่พาสมาชิกบวกไปนะครับทางด้านของพี่บูเนี่ยให้มาทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ก็มียกไป 2 ตัวนะครับแล้วก็เข้าเป้าไป 1 ตัวนะครับคู่ที่เข้าเป้าก็เป็นคู่ของบาเฮียที่เจอกับพาวไมลัสในศึกฟุตบอลบราซิลซีเรียเอนะครับมองไปที่สกอร์สูง 2 ลูกครึ่งนะครับผลที่ออกมาใน 90 นาทีคู่นี้จบ 1-2 นะครับ3ลูกพอดีคำก็หวานเจี๊ยบรับประทานกันไปนะครับส่วนคู่ของเรดบูลบากันติโน่นะครับที่เชียร์ที่เรทราคาเสมอก็จบเจ้ากับเซาเปาโล 0-0 นะครับโคลินเทียนที่ต่อราคา 1 ลูกนะครับก็เอาชนะทางด้านของคูเซโล 2-1 นะครับก็ยกนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ไม่เสียนะครับแต่โดยรวมแล้วก็มีกำไรนะครับสำหรับของพี่บูนะครับส่วนของพ่อมดให้มา 3 ตัวเช่นกันนะครับมีคู่ของพาวไมลัสนะครับที่ต่อปปสามารถเอาชนะบาเฮีย 2-1 รับประทานไปนะครับแล้วก็แอดพาราเนเซ่ที่ต่อครึ่งควบลูกเอาชนะทางด้านของแอตเลติโกกัวเนเซ่ 2-0 รับประทานกันไปเต็มๆนะครับส่วนที่มีพลาดก็พลาดแค่คู่เดียวนะครับก็คือคู่ของโบตาโฟโกนะครับที่ต่อปปนะครับแต่จบเจ้ากับแอตเลติโกมิไนโร 0-0 นะครับไม่เป็นไรนะครับพลาดไม่เป็นไรแต่ 2 ตัวที่เหลือเนี่ยก็เห็นกันอยู่นะครับว่ารับประทานนะครับท่านใดนะครับที่ต้องการอยากเข้าร่วมกลุ่มเดียวกับกลุ่มนี้นะครับ แอดมาได้เลยครับที่ Line @tn777 นะครับอย่าลืมแอดนำหน้าแล้วก็ภาษาอังกฤษเป็นพิมพ์เล็กและเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มวิเคราะห์ที่คู่แรกกันเลยดีกว่า วิเคราะห์ที่คู่ของโคเวเอสปันยอนเจอกับเรอัลโซเซดัดนะครับคู่นี้ก็เป็นฟุตบอลในศึกโคปาเดเลสเปนนั่นเองนะครับโดยคู่นี้นะครับถ้าวัดจากชื่อชั้นแล้วนะครับแน่นอนว่าไอเรอัลโซเซดัดที่เล่นอยู่ในลีกสูงสุดนะครับ ก็มีดีกว่าอยู่แล้วนะครับทางด้านของโคเว่เนี่ยโอ้โหเป็นทีมมาจากไหนไม่รู้นะครับและฟอร์มเนี่ยค่อนข้างกระจอกนะครับต้องใช้คำว่ากระจอกเลยเพราะว่า5เกมหลังของพวกเขาเนี่ยชนะไม่ได้นะครับเสมอแค่เพียงเกมเดียวและแพ้ติดต่อกันถึง4เกมนะครับโอ้โห ฟอร์มเหลวเป๋แบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะลำบากแล้วสำหรับค่ำคืนนี้นะครับแถมถ้าดูนะครับ5เกมหลังของพวกเขาเนี่ย ผลิตสกอร์แทบจะไม่ได้นะครับถ้านับดูแล้วเนี่ยพวกเขามีแค่เพียง2ลูกตลอด5เกมที่ผ่านมาโอ้โหนะครับเกมรุกก็ฝืดเกมรับก็ไม่ได้เรื่องแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหลวเป๋วนะครับส่วนทางด้านของเรอัลโซเซดัดนะครับ5เกมหลังสุดรวมทุกรายการเนี่ยพวกเขาชนะมา3และแพ้2นะครับเกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นเกมที่เอาชนะบาร์เซโลนาโอ้โหนะครับเกมนี้เนี่ยสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับเราเป็นอย่างมากนะครับสามารถเอาชนะทีมมหังการอย่างบาร์เซโลนาได้เนี่ยก็ถือว่าไม่เลวนะครับก็โดยรวมทั้งหมด5เกมเนี่ยมีสกอร์รวมทั้งหมดแค่เพียง6ลูกเท่านั้นนะครับสำหรับทางด้านของเรอัลโซเซดัดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ถ้ามองจากเรทราคาที่ทางด้านของ เรอัลโซเซดัดเปิดมาต่อเนี่ยนะครับต่อ 2 ลูกครึ่งควบ3นะครับไม่ว่าจะเจอกับทีมที่กระจอกอ่อนดอยก็จริงนะครับแต่ถ้าว่าวันนี้เนี่ยมองว่า 2 ลูกครึ่งควบ3เนี่ยแพงเกินไปหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้เล่นเป็นเกมเยือนนะครับแถมถ้าดูจากค่าน้ำแล้วนะครับวันนี้ทางด้านของเอสปันยอนเนี่ยโอ้โหจ่ายแห้งมากๆจ่ายเพียง 0.53 นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเรทราคามันแห้งๆแบบนี้ก็ย่อมมีโอกาสที่ทางด้านของเอสปันยอนเนี่ยนะครับจะไม่พ่ายในบ้านเกินแต้มต่อนะครับมองว่าทางด้านของเอสปันยอนนะครับจะแพ้ก็จริงแต่แพ้ไม่ขาดอย่างแน่นอนนะครับจึงขอเลือกอยู่รองประคองตัวไปทางด้านของเอสปันยอนนะครับแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ วิเคราะห์ที่ฟุตบอลโรมาเนียซุปเปอร์ลีกนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างโบโตซานีเจ้าบ้านเปิดบ้านพบการเยือนของสเตอัวบูคาเรสต์นะครับต้องบอกว่าคู่นี้เป็นบอลแพ้ทางนะครับเพราะตลอด 10 เกมหลังที่เจอมาเนี่ยโบโตซานีไม่เคยเอาชนะสเตอัวบูคาเรสต์ได้แม้แต่ครั้งเดียวนะครับเกมที่ทำได้ดีที่สุดนะครับก็ทำได้เพียงเสมอนะครับแต่เป็นเกมที่เสมอในปี 2021 โอ้โหนะครับผ่านมาเนิ่นนานแล้วเพราะฉะนั้นนะครับคู่นี้เป็นบอลแพ้ทางนะครับและถ้าดูจากผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้งคู่นะครับ5 เกมหลังของเจ้าบ้านเนี่ยไม่มีสะกดคำว่าชนะเลยนะครับเป็นการเสมอมา 2 เกมและแพ้ไป 3 เกมนะครับส่วนทางกับทางด้านของสเตอัวบูคาเรสต์นะครับที่ 5 เกมหลังสุดของพวกเขาเนี่ยสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับจึงไม่แปลกนะครับที่เรทราคาเนี่ยจะเปิดมาทางด้านของสเตอัวบูคาเรสต์นะครับเป็นทีมต่อนะครับที่เรทราคาครึ่งควบบวก 10 แบบนี้นะครับในเรทราคาแฮนดิแคปนะครับค่าน้ำทีมไหนจ่ายน้อยกว่าทีมนั้นย่อมมีโอกาสเข้าวินได้สูงกว่านะครับและถึงแม้ว่าทางด้านของเซลโบคาเลสในวันนี้เนี่ยจะได้ออกไปเล่นเกมเยือนก็จริงนะครับแต่ผลงานโดยรวมและชื่อชั้นของพวกเขาเนี่ยก็ยังเหนือกว่าเจ้าถิ่นอย่างโบโตซานีเป็นอย่างมากนะครับและจากที่ป๋าต้นได้กล่าวไปนะครับเรื่องของค่าน้ำนะครับปกติเนี่ยค่าน้ำราคาครึ่งควบเนี่ยนะครับที่เข้าวินบ่อยๆของทีมต่อเนี่ย มักจะอยู่ที่เรท 0.80 นะครับถึง 0.86 นะครับแต่วันนี้เนี่ยนะครับจ่ายน้อยกว่าเกณฑ์ที่ป๋าต้นได้กล่าวมาก็ยิ่งเข้าท่าเข้าไปใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับเมื่อมองจากภาพรวมบวกกับเรทราคาแล้วไม่มีเหตุผลที่จะต้องเชียร์โบโตซานี่เลยนะครับจึงขอเลือกอยู่ต่อรอรับทราบไปที่ทีมเยือนอย่างสเตอัวบูคาเรสต์นะครับแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ วิเคราะห์ที่คู่ของลุนบีเคเจอกับออสเตอร์ซุนนะครับโดยคู่นี้เนี่ยต้องบอกเป็นการพบเจอกันที่สมน้ำสมเนื้อเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าฟอร์มของทีมเนี่ยนะครับหวังพึ่งพาไม่ได้ทั้งคู่เลยนะครับโดย5เกมล่าสุดของพวกเขาเนี่ยคว้าชัยมาทีมละ1นะครับเสมอทีมละ1และแพ้ไปทีมละ3นะครับไม่มีคู่ไหนจะสมน้ำสมเนื้อไปมากกว่าคู่นี้อีกแล้วนะครับแต่เรทราคาเนี่ยก็เปิดมาทางด้านของ ออสเตอร์ซุนนะครับทีมผู้มาเยือนเนี่ยเป็นฝ่ายต่อที่เรทราคาปปนะครับปปในวันนี้จ่ายค่าน้ำเท่ากันเป๊ะๆนะครับที่ 0.86 โอ้โหนะครับ ฟอร์มก็เหมือนกันค่าน้ำยังจ่ายเหมือนกันอีกนะครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเลือกเชียร์ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าถ้าดูจากฟอร์ม5เกมหลังสุดเนี่ยไม่มีใครดูดีไปกว่าใครนะครับแต่ป๋าต้นมีวิธีที่จะให้เรา เลือกเชียร์คู่นี้แบบง่ายๆนะครับก็คือดูในเรทราคาที่มันต่ำกว่าปปก็คือเรทราคาเสมอนะครับจะสังเกตเห็นว่าราคาเสมอเนี่ยจ่ายให้ออสเตอร์ซุนน้อยกว่านะครับจ่ายอยู่เพียง 0.59 นะครับและแฮนดิแคปเสมอกับปปเนี่ยไม่ต่างกันนะครับเพราะว่าถ้าทีมไหนชนะทีมนั้นก็จะได้รับประทานเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เนี่ยทางด้านของออสเตอร์ซุนนะครับจ่ายค่าน้ำในราคาเสมอน้อยกว่านะครับก็ย่อมมีโอกาสคว้าชัยได้สูงกว่านะครับแล้วก็ต้องมีดีเป็นอย่างแน่ที่โต๊ะเนี่ยเปิดมาให้ต่อนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอเลือกอยู่ต่อรอรับทรัพย์ไปที่ออสเตอร์ซุนในเรทราคาปปนะครับแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ วิเคราะห์ที่ฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างแลนส์โคนาเจ้าบ้านเปิดบ้านพบการเยือนของวานาโมนะครับโดยคู่นี้เนี่ยครับฟอร์มก็พอฟัดพอเหวี่ยงเหมือนกันนะครับทางด้านของ แลนส์โคนาเนี่ยแม้ว่าจะชนะเยอะก็จริงนะครับแต่ก็แพ้เยอะกว่านะครับส่วนทางด้านของ ทีมผู้เยือนอย่างวานาโมเนี่ยแพ้น้อยนะครับแต่ก็ชนะน้อยเช่นกันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะหนักไปทางเสมอนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ไม่มีใครดูดีไปมากกว่าใครนะครับซึ่งราคาในวันนี้นะครับ เปิดไว้ทางด้านของวานาโมเนี่ยนะครับเป็นฝ่ายต่อที่เรทราคาปบวก10นะครับปบวก10ถือว่าจ่ายน้อยมากๆนะครับและอย่างที่ป๋าต้นได้กล่าวไปทุกๆคลิปนะครับว่าราคาในแคมเนี่ยนะครับทีมไหนจ่ายค่าน้ำน้อยกว่าทีมนั้นย่อมมีโอกาสเข้าวินได้สูงกว่านะครับ และนะครับราคาปปในวันนี้ของวานาโมเนี่ยนะครับก็จ่ายน้อยกว่าเกณฑ์เป็นอย่างมากนะครับเพราะส่วนมากนะครับราคาปนะครับของทีมต่อเนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะครับมักจะอยู่ที่ 0.80 นะครับถึง 0.90 เลยนะครับแต่วันนี้จ่ายเพียงบวก10ก็คือเรท 0.7 โอ้โหนะครับ มันน้อยนะครับก็ย่อมมีโอกาสที่จะคว้าชัยได้สูงกว่าและถึงแม้ว่าทางด้านของแลนส์โคนาเนี่ยจะได้เล่นในบ้านก็จริงนะครับแต่เกมนัดล่าสุดเนี่ยก็พ่ายมานะครับก็เสียขวัญกำลังใจจากเกมล่าสุดไปอย่างมากนะครับพ่ายแบบไร้สกอร์พ่ายแบบยับเยินนะครับเพราะฉะนั้นวานโมที่ขวัญกำลังใจดีกว่าเนี่ยนะครับน่าจะบุกมาซิล3คะแนนได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับจึงขอเลือกอยู่ต่อรอรับทรัพย์ไปที่วานาโมนะครับแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ วิเคราะห์ที่คู่ของสต็อกโฮล์มเจอกับทางด้านของซันสวานนะครับโดยเกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยนะครับก็เป็นทางด้านของสต็อกโฮล์มที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะซันสวานได้สกอร์1-0ครับวันนี้กลับมาเจอกันในบ้านของสต็อกโฮล์มอีกครั้งนะครับซึ่งสต็อกโฮล์มเนี่ยมีฟอร์มที่เอาเรื่องเอาราวเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่า5เกมล่าสุดของพวกเขาเนี่ยไม่แพ้เลยนะครับชนะมา4และเสมอ1นะครับเกมล่าสุดเนี่ยแม้ว่าจะได้เล่นเป็นเกมเยือนนะครับก็สามารถเอาชนะโซเลนตูน่ายูไนเต็ดได้สกอร์ 1-0 นะครับส่วนทางด้านของทีมผู้มาเยือนอย่างซันสวานนะครับฟอร์มเป็นรองทางด้านของเจ้าบ้านเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่า5เกมล่าสุดโดยรวมทุกรายการของพวกเขาเนี่ยนะครับชนะแค่เพียง2เสมอ1และแพ้ไป2เกมด้วยกันนะครับแต่เกมนัดล่าสุดเนี่ยถือว่าทำได้ดีเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าสามารถเก็บ clean sheet จากทางด้านของเกเฟล IF ได้ด้วยสกอร์3-0เลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับราคาเนี่ยจึงเปิดไปทางด้านของสต็อกโฮล์มเป็นฝ่ายต่อที่เรทราคาครึ่งลูก -5 นะครับซึ่งจ่ายค่อนข้างล้นเลยนะครับสำหรับครึ่งลูกในวันนี้นะครับ ป๋าต้นจะอธิบายในสูตรรูเตี๋ยวของราคาครึ่งลูกนะครับว่าทีมที่เข้าบินบ่อยๆเนี่ยนะครับมักจะอยู่ที่เรท 0.82 นะครับถึง 0.86 เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับบอลต่อในวันนี้เนี่ยจ่ายค่าน้ำเกินไปหน่อยนะครับแพงเกินไปหน่อยนะครับมักจะไม่เข้าวินนะครับถึงแม้ว่าสต็อกโฮล์มเนี่ยจะมีฟอร์มที่เอาเรื่องเอาราวเป็นอย่างมากนะครับแต่ทางด้านของซุนสวานก็ไม่แพ้มาแล้ว3เกมติดนะครับและเกมล่าสุดเนี่ยก็ทำประตูได้ค่อนข้างเยอะนะครับและจากค่าน้ำที่ได้มีการจ่ายมาเพียง 0.72 แบบนี้นะครับป๋าต้นมองว่าทางด้านของซุนสวานในวันนี้จะไม่บุกไปพ่ายอย่างแน่นอนนะครับถ้าไม่เสมอก็จะชนะนะครับจึงขอเลือกอยู่รองประคองตัวไม่กลัวตายเชียร์ไปทางด้านของซุนสวานนะครับแล้วทุกผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับคู่นี้ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ วิเคราะห์ที่ฟุตบอลบราซิลซีเรียเอนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างวัสโกดากาม่าเจ้าบ้านเปิดบ้านพบการเยือนของอินเตอร์นาซิอองนานนะครับโดยทางด้านของเจ้าบ้านอย่างวัสโกดากาม่าพวกเขาแพ้มาติดต่อกัน2เกมเข้าไปแล้วนะครับแถมเป็นการพ่ายแพ้แบบไม่สามารถทำประตูได้ทั้ง2เกมติดต่อกันนะครับและ2เกมหลังที่ว่ามานี้นะครับพวกเขาก็โดนถลุงแนวรับร่วมๆกว่า6ประตูก็สอนเห็นว่าทางด้านของวัสโกดากาม่าณตอนนี้เนี่ยนะครับเกมรุกฝืดและเกมรับก็รั่วค่อนข้างง่ายนะครับต่างจากทางด้านของอินเตอร์นาซิอองนานนะครับที่5เกมล่าสุดเนี่ยคว้าชัยไปแล้วถึง4นะครับแล้วก็เสมอแค่เพียง1นะครับ2เกมล่าสุดเนี่ยเล่นในบ้านก็เสมอติดต่อกัน2เกมนะครับแถมเป็นการผลิตสกอร์ 2-0 ทั้ง2เกมอีกด้วยนะครับก็นะครับวันนี้จึงไม่แปลกที่เรทราคาเนี่ยจะเปิดออกมาทางด้านของอินเตอร์นาซิอองนานเป็นฝ่ายต่อที่เรทราคาปอนะครับปอเนี่ยเกือบจะน้ำขาวแล้วแต่ก็ไม่น้ำขาวนะครับอยู่เพียง 0.79 เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคู่นี้อย่างแรกนะครับสิ่งที่เราควรมองก็คือเรื่องของฟอร์มนะครับฟอร์มเนี่ยเราก็เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าอินเตอร์นาซิอองนานเนี่ยดูดีกว่าเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าทางด้านของวัสโกดากาม่าเนี่ยแพ้มาติดต่อกัน2เกมแถมยังผลิตสกอร์ไม่ได้เลยนะครับและในเรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องของค่าน้ำนะครับวันนี้ค่าน้ำราคาปอของอินเตอร์นาซิอองนานเนี่ยจ่ายให้เพียง 0.79 นะครับต่างจากทางด้านของวัสโกดากาม่าที่จ่าย 0.96 นะครับก็อย่างที่ป๋าต้นกล่าวไปแล้วนะครับซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าค่าน้ำทีมไหนจ่ายน้อยกว่าทีมนั้นย่อมมีการคว้าชัยสูงกว่านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่แปลกใจที่จะขอเลือกอยู่ต่อรอรับทราบไปที่อินเตอร์นาซิอองนานนะครับแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ สรุปท้ายคลิปนะครับคู่แรกคู่ของโคเวเอสปันยอนเจอกับเรอันโซเซดัดนะครับคู่นี้เห็นควรให้อยู่รองไว้ที่โคเวเอสปันยอนนะครับคู่2คู่ของโบโตซานี่พบกับสเตอัวบูคาเลสนะครับคู่นี้อยู่ต่อไปที่สเตอัวบูคาเลสคู่3คู่ของลุนบีเคเจอกับออสเตอร์ซุนนะครับคู่นี้เห็นควรให้อยู่ต่อไปที่ออสเตอร์ซุนคู่4คู่ของแลนส์โคนาเจอกับทางด้านของวานาโมนะครับคู่นี้เห็นควรให้อยู่ต่อไปที่วานาโมคู่ที่5คู่ของสต็อกโฮล์มเจอกับทางด้านของซันสวานนะครับคู่นี้อยู่ต่อไปที่ซันสวานคู่ที่6คู่สุดท้ายคู่ของวัสโกดากาม่าเจอกับอินเตอร์นาซิอองนาในศึกฟุตบอลบราซิลซีเรียเอนะครับขอเรียกอยู่ต่อรอรับทรัพย์ไปที่อินเตอร์นาซิอองนานนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่เพียงทรรศนะและเป็นแนวทางจากป๋าต้นเท่านั้นหากชอบก็จัดหากขัดก็สวนกันได้เลยครับ